รณเวชศักดิ์ศรีค่ะจากบลพายสวัสดีพี่จุ้ยด้วยค่ะ
สวัสดีครับนุ้ยครับ
เจออัปเดตกันช่วงเย็นต่อกันเลยดีกว่าค่ะพี่จุ้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าตื่นเต้นบ้างไหม
ครับตลาดหุ้นยุโรปนะช่วงบ่ายเปิดมาเนี่ยก็อาการไม่ดีสักเท่าไหร่ นะฮะ
ค่ะ
ดัคเยอรมันก็ ไม่ได้ฟื้นอะไร
อืม
นะฮะร่วงต่อ
ค่ะ
CAC 40 ฝรั่งเศสก็ ไม่ได้ฟื้นอะไรครับ ร่วงต่อนะครับ
อืม ร่วงต่ออีก
ส่วนดัชนีเซ็ตบ้านเรา ก็ไม่ได้ฟื้นอะไรครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สรุปไม่น่าตื่นเต้นเลย <laughs> ค่ะ
ครับ
อืม
เซ็ต 50 ก็เหมือนกันนะฮะก็
ค่ะ
หลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยนะฮะไปทำไฮสูงสุดของวันเนี่ยที่ 831 นะหลังจากนั้นก็นิ่งๆอยู่แถวนี้
ค่ะ
824
อืม
นะครับ ก็ยัง short ต่อไปของเรา
ช็อตต่อนะ
Stop loss 839 จุด
139จุดค่ะ
ใน time frame 1 ชั่วโมงก็เช่นเดียวกัน นะครับอยู่ฝั่ง short stop loss 838
ค่ะ
นะครับ 838 ก็อยู่แถวไหนเอ่ย
อืม
แถวข้างบนนี้
ค่ะ
ก็เส้น trend line ก็ยังเป็นเส้นกดแบบนี้
ก็ยังเป็นลงอยู่นะ
ได้
อืม
ส่วน S50 Z25 put
ค่ะ
800 ก็ยังอยู่ฝั่ง long put อยู่ นะครับล่าสุดอยู่ที่
ลองพูด
9.7 จุด นะครับก็ยังถือต่อไป
ค่ะ
ถัดไปไปดูทองคำ ทองคำ daily ก็ยัง short
ทองยัง short
stop loss 4195
ค่ะ
trailing stop 4144
444อืม
Silver Short stop loss 53เหรียญ25 Trailing stop 52เหรียญ3สตางค์
ค่ะ
ถัดมา FX Future ยูโรดอลลาร์ ก็ยัง short ครับ
อืม Short อยู่
stop 1.1656
ค่ะ
ดอลลาร์เยน
เย่
ก็ยังอยู่ฝั่ง long
ลองค่ะ
stop loss 153.62
อืม
ดอลลาร์บาท ก็อยู่ฝั่ง long stop loss 32 บาท 10 สตางค์
ค่ะ
ยูโรบาท ก็ยัง short stop loss 38 บาท 15 สตางค์
ค่ะ
เยนบาท
เย็นบาท
ก็ยัง short
อืม
stop loss 21 บาท 29 สตางค์
ค่ะ
บิตคอยน์ก็ยัง short
Short อยู่ โห
stop loss 106,365
ค่ะ
trailing stop 96,918
อืมอืม
ส่วน Single Stock
Google Stock
TU TU ก็ฟื้นๆกลับมานะฮะ stop 12 บาท 60 AOT
โอที่
39 บาท 25 BH
ค่ะ
172 OR 13 ถ้วน WAAP
โออา
4 บาท 2 Centel 31
ค่ะ อืม
ราช 28 บาท 25 เมกา
ค่ะ
29 บาท 25 SPRC 4 บาท 15 แบม
อืม
6 บาท 55 BLA 18 บาท 20 ครับผม
ครบถ้วน
ครับ
พี่จุ้ยอัปเดตอะไรหน่อยไหม
อัปเดตอะไรครับ
ไอ้นี่ไงอะไรนะ DR เหรอใช่ไหม
อ๋อ
อืมโอ้โหงงค่ะใส่ทำไมเนี่ย ตกใจเลยถามอะไรผิด <laughs> มีงงใส่ด้วย
<laughs>
<laughs> มาเลยอัปเดตเลย
UOB 80 stop บาท 47 นะฮะผิงอัน 80 stop 2บาท 30ไฟเซอร์ 19 15บาท 50 UNH 19 5บาท 10 ครับผม
โอเค อ่ะครบถ้วนจ้า และที่สำคัญวันเนี้ยพี่ๆอ่ะเขาหายไปไหนหมดไม่รู้แหละ ไม่มีคำถาม อืม ไม่เป็นไร
หมดอารมณ์หมดอารมณ์
โอ้เนาะมันดูแบบ short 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 กันหมดเลยนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็สามารถทำกำไรได้นี่เนาะถ้าเป็นตลาดขาลงอะไรอย่างเงี้ยหนูว่า
ใช่ใช่ อ๋อ NDX ด้วยเหมือนกัน
อืม
NDX 41 put 2603A นะฮะ put
ค่ะ
DW ซื้อ put นะครับล่าสุดบาท
อ่า
58 ก็
อืม
ลุ้น การประกาศผลประกอบการของ NVIDIA
NVIDIA
นะครับก็
อืม
ชาวบ้านเราครับรู้เรื่อง
ค่ะเนาะ
ครับ
อืมโอเคโอเคได้พี่จุยพี่จุยไม่หา background ข้างหลังหน่อยเหรอมันดูเหงาเหงาเงียบเงียบยังไงก็ไม่รู้อะ
อยากได้ background แบบไหนครับ
<laughs> ให้มันดูแบบว่า มีอะไรอ่ะมันแบบมีรูปอะไร มาใส่ข้างหลังบ้างไงนุ้ยยังมีแบบนี้เลยนะ อืม <laughs> ไม่งั้นมันดูแบบอ๋อ
<laughs> อุ๊ย
ฮะ
ใส่ได้แต่ จะเป็นการโฆษณาหรือเปล่า
เหรอ อ๋อเป็นถ้างั้นไม่ต้องใส่ <laughs> รีบ
<laughs>
รีบบอกก่อนเลย
แม่แม่
อ่าอย่างเงี้ยดีแล้วงั้นอ่ะ
แม่เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว เป็นอย่างเงี้ยแหละดีแล้วเออ
โฆษณาไกลเลยนะจะบอกให้
<laughs> จานจุ้ยมองประกาศ มิสเหรอคะ MISS เหรอครับคืออะไรอ่ะ ท่านสีจิ้นผิงหมายถึงอะไร
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆว่าจะประกาศยังไงอ่ะ
โอ้
นะแต่ว่า
เหรอ
เราอย่าไปเดาเลย
อืม
เราก็ต้อง ดูหน้างานอ่ะภาพทางเทคนิคมันไม่ดีฮะ
อ๋องบ อ่าฮะ
ภาพเทคนิคไม่ดีเนี่ย
อืม
นี่คือ NVIDIA
ค่ะ
แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือแท่งเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณเตือนเราบ้างแล้วแหละ
อ๋อมันเป็นแท่งใหญ่แดงใช่ไหม
แท่งใหญ่แดงกลืนกินแท่งเขียว
โอ้
ทั้งตัวกลืนกินทั้งตัวเลย
ทั้งตัว ไม่อยากให้ใครได้กี่
<laughs>
<laughs> เพลงก็มาเออ
กลืนกินทั้งตัวเลย
กินทั้งตัวอ่าโอเคโอเค ได้ค่ะพี่พี่นักลงทุนไปไหนกันหมดเนี่ย <laughs> อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะกดแชร์ไปเยอะพี่ๆนักลงทุนจะได้มากันอ่ะงั้นประมาณนี้แหละพี่จุ้ยครบถ้วนขอบคุณข้อมูลด้วยนะแล้วเดี๋ยวยังไงวันศุกร์เจอกันใหม่จ้ะ
โอเค โอเคครับสวัสดีครับ
ใช่ปะใช่สิสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่โอเค
อ่ะโอเค <laughs> ยังจะตอบด้วยนะ
<chuckles>
ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับข้อมูลจากพี่จุ้ยจรัญเวชศักดิ์ศรีด้วยนะคะติดตามกันได้เป็นประจำเลย ช่วงปิดตลาดนะคะ และก็สำหรับท่านต่อไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุย